มันมันลงเมื่อวานเหรอ บ้านมันลงเมื่อวาน
แต่บ้านนี้อ่ะ เอาของขึ้นเยอะเลย
อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะค่ะ
บุหรี่ไม่เอานะ ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ของรถไปที่ก่อน
ช่วยดึงหัวหน่อย
จะได้ไม่ต้าน ต้อง
เบนท้ายเบนท้ายเบนท้ายตรง
ไม่มาเลยครับก็คือว่าเขาบอกว่ายังมันลงไม่ได้เพราะน้ำมันแรงก็ต้องรอรออย่างเดียวเขาว่าอย่างนั้น ต้องรออย่างเดียว
ก็เลย
ก็เลยพังครับ ผมว่าถ้าถ้าเกิดว่าเมื่อวานนะถ้ามีหน่วยงาน เอ่อเอาบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กแบ็กมาลงอะนะผมว่าน่าจะดีน่าบ้านจะคงจะไม่ไม่ไม่พังขนาดนี้ผมว่านะถ้าช่วยช่วยตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากนี้ถ้าอยากจะได้ความช่วยเหลือครับจาก ภาครัฐหรือบางส่วนใครที่มาช่วยเหลือครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรติดตัวเลยครับหมดตัวเลย